กัด 120 ปอนด์ครับ และผู้ชนะนะครับก็จะมาป้องกันแชมป์ครับศรีสะเกษ
โอ้ยผมโดนซ้ายเข้าไปครับแหลม
ว่าขวา ขวาแล้วคุณที่กำหนด 10 ยกครับดูครับศรีสะเกษเริ่มที่จะเดินเร็วขึ้นแล้วครับสนชัย
ครับ
อำนาจนี่ถือว่าไม่ประมาทครับเอาขวาโดนเหมือนกันครับ
ครับ โอ้ย ดักอีกครับโอ้โหเนี่ย ยกนะครับ
ดูครับเน้นลำตัวสลับขึ้นบนครับ นี่หมัดขวาอำนาจนะครับโอ้โห
ดักอีกแล้วดักอีกแล้ว
ใช้ความแข็งแกร่งใช้ความสดนะครับเล่นงานแต่ต้องระวังดูครับดูขวานี่
โอ้โหดูความเร็วครับ
โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับไฟนี้ได้ดูอยู่ไหมครับถ่ายทอดสดตอนนั้น
อ๋อ ดูอยู่ครับ ดูครับพี่
คิดว่ายังไงบ้างครับกับการฟอร์มการชกของพี่อำนาจ
อ๋อก็โอเคครับพี่เขาเก่งก็ยังเก่าเหมือนเดิมครับ
ยังเก่าเหมือนเดิม
แต่เราก็มีวิธีของเราครับก็ มีอยู่พี่
คิดว่าแผนการชกเป็นไงครับสำหรับไฟนี้
อ๋อผมก็น่าจะเดินเรื่อยๆครับบี้ไปเรื่อยครับก็มีจังหวะน็อกก็เดี๋ยวมีจังหวะก็ ต้องสร้างจังหวะไปเรื่อยครับ
คิดว่า น็อกเลยไหมครับไฟนี้
ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็คง <laughs> แล้วพี่ ก็แล้วแต่จังหวะครับ
ครับ ครับผมแล้ว คิดว่าเนี่ยดูจากไฟนี้ที่ต่อยพี่อำนาจต่อยกับพี่แหลมนะครับคิดว่าความเร็วของพี่อำนาจ ยังดีอยู่ไหมครับ
อ๋อ ก็ใช่ครับยังดีอยู่พี่แต่ช่วงหลังๆมาเขาก็ พอพี่อำนาจพอพี่แหลมเดินเบียดแกก็น่าครับ
มียุบ
พอพี่แหลมแกไปเรื่อยๆครับพอเบียดไปเรื่อยไปเรื่อยก็
ก็เริ่มยุบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคิดว่าเราจะใช้แผนเดียวกันไหมครับผม
ก็น่าจะประมาณนั้นนะพี่
แล้วคิดว่าถ้าเจอนักมวยสไตล์เนี้ย ความยากง่ายเป็นยังไงครับ
แต่ไม่รู้นะครับพี่ผมชอบอะครับชอบชกกับมวยที่ว่าฝีมือครับ
เหรอครับเพราะว่าเหตุผลเพราะว่า
ผมไม่รู้นะครับผมชอบผมว่าถ้ามวยบู๊เดินบู๊อะผมอาจจะชกไม่ค่อยดีแต่ถ้ามวยฝีมืออะผม เราเป็นคนเดินเป็นคนนั่นนะครับ ไม่รู้นะแต่ผม
ฮะ เหมือนเราก็เดินได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ใช่ครับคล้ายๆที่ชกเอเจครับผมชอบเหมือนกันก็เดินเบียดไปเรื่อยไปเรื่อยครับ
เอเจบาเน่า
ครับ
ที่ฟิลิปปินส์ไฟนั้นที่ผึ้งหลวงได้แชมป์โลก
ครับผมพี่
ไฟนั้นเอเจบาเน่าเขามาสไตล์ไหนครับเขาหนีไหม
ก็ครับผมก็ตีหัวเข้าบ้านนะประมาณเนี้ยครับ
แล้วเราก็เดินใส่เลย
เราก็เบียดไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยครับเราเอาลูกหนักเข้าไปสู้เอาครับพี่
ฮะ มั่นใจขนาดไหนครับในการชกไฟนี้
ก็ผมก็ได้เต็มร้อยอะครับ <laughs> ผมก็ทำเต็มที่อะพี่ผมมาเต็มที่ผมมาดีครับไฟต์เนี้ยครับ
หวังว่าถ้าจะชนะก็จะติดอันดับโลกต่อไป
อืมครับ